สวัสดีค่ะ คุณธีรวุฒิคุณหมอแจ็คและทีม iNA ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ที่เป็นการสร้างพลังทีมปลายปีของทุกๆท่านใน iNA นะคะ หมอชื่นชมแล้วก็ต้องบอกว่าภาคภูมิใจใน iNA ทุกท่านนะคะภาคภูมิใจที่ทุกท่านมีผู้นำที่แข็งแรงเหมือนคุณธีรวุฒิและคุณหมอแจ็คนะคะ ก็เรียกว่าเป็นโชคดี แต่ส่วนหนึ่งที่วันนี้อยากคุยด้วยก็คือว่าแม้ว่าไม่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ยหมอก็อยากจะฝากกำลังใจนะคะ แล้วก็ฝากแนวคิดนิดหน่อยนะคะสำหรับบริษัทแม่ที่ตอนนี้กำลังดูแลทุกท่านที่เป็นเจ้าของบริษัทลูกนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเรียกว่าประเทศไทยแล้วก็คนทั้งโลกเนี่ยพบวิกฤตของโควิดค่อนข้างรุนแรงเป็นผลให้เนี่ยเศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ยชะงักงันประเทศไทยเราก็ไม่มีเว้นนะคะ มีคนไทยมากมายเนี่ยตกงานหรือว่าเคยมีชีวิตที่ดีๆอยู่เนี่ยตอนนี้เขาชีวิตเขาก็สะดุดลง เพราะฉะนั้นหมอฝากด้วยนะคะว่าเราเนี่ยมีสินค้าที่ดี เราเชิญทุกคนมาเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้ใช้สินค้า แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามีโอกาสเนี่ยแล้วเราพูดได้ดีเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสหยิบยื่นอาชีพที่ดีให้กับหลายๆคนที่เขากำลังมีความทุกข์ก็ได้นะคะ หมอจำต้องเรียกว่าไครซิสหรือวิกฤตตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยมีคนดีๆมาอยู่กับเรามากมายเลยนะคะ แล้วเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้นกับกิฟฟารีนจนถึงทุกวันนี้ ท่ามกลางวิกฤตทางเศรษฐกิจในขณะนั้น ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราเริ่มต้นจากการที่เราเข้าใจคอนเซปต์ก่อนว่าที่มาของรายได้ของเราเนี่ยมาจากการที่เราเป็นเจ้าของสินค้า เป็นเจ้าของเครือข่ายผู้ใช้สินค้า เราซื้อสินค้ามาใช้ด้วยความรัก เงินเนี่ยก็ออกมาจากการที่เราใช้สินค้า ทีนี้คนที่เราไปเชิญบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพูดให้เขาเห็นเป็นอาชีพในครั้งแรกไม่ได้ แต่การนำสินค้าไปเป็นตัวเปิดใจหรือเป็นตัวจูงใจให้เขามีความชื่นชอบในตัวสินค้า ชื่นชอบในตัวสินค้าก่อน ชื่นชอบในตัวเรา ยอมรับเราเป็นเพื่อน ยอมรับเราเป็นคนที่เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้เนี่ยนะคะ เมื่อเขารักสินค้าชอบในตัวเราเนี่ยโอกาสที่เขาจะก้าวมาทำงานเป็นอาชีพร่วมกับเราก็จะเป็นไปได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็หมออยากจะฝากด้วยว่าเราก็มีภารกิจช่วยประเทศชาติ เรามีภารกิจช่วยคนไทยให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ มากมายส่งท้ายปีเก่านะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยศึกษาผลิตภัณฑ์ให้มากด้วยนะคะ เพราะว่าความเป็นต่อเนี่ยบางครั้งผู้บริโภคก็อาจจะถามอะไรเราลึกซึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลจาก Giffarine Expert จะช่วยท่านได้นะคะ รวมถึงสินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจหลายๆตัว ก็อาจจะเป็นตัวที่เราเป็นตัวเริ่มบทสนทนาที่ดีได้นะคะ เป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมในพลังของ iNA ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ